ผ่านมาครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวก็ถึง ดี ดีก็คือดี แนะนำฮันแน่สวัสดีทุกคน เจอเจอกันอีกครั้งนะคะ กับท่องเที่ยววิถีไทย ในวันนี้พาทุกคนค่ะมาอยู่กันที่เมืองพระชนกจักรี และที่นี่อุทัยธานี จะพาทุกคนนะคะมาสัมผัสกับเสน่ห์เมืองรอง ที่ถ้าหากว่าใครชอบเมืองที่มีความวินเทจ slow life อาหารการกินอร่อย วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกินครบจบที่อุทัยธานี จะมีความสนุกสนานแค่ไหน เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกัน พร้อมแล้ว let's go
ที่แรกที่เราจะไปเที่ยวกันค่ะ นั่นก็คือเขาสแกกรัง ที่ตั้งของวัดสังกัดรัตนคีรี เราจะไปพิสูจน์ข้อเข่าและกล้ามเนื้อขากัน กับบันได สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น ที่แค่กระพริบตาสามทีก็ถึงแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ลุย
ผ่านมาครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวก็ถึง นิดเดียว ถึงแล้ว
เขาสแกกรังที่ตั้งของวัดสังกัดรัตนคีรี วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ยอดเขาสแกกรังค่ะ เป็นดินแดนที่ชาวอุทัยนั้น ยกให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หากขึ้นมาที่นี่จะสามารถมองเห็นวิวเมืองอุทัยธานีได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา วัดนี้จะมีความโดดเด่นที่บันไดพญานาค ทอดยาวลงมาเป็นที่รู้จักของคนไทยเพราะในเทศกาลออกพรรษาค่ะ จะมีพระภิกษุเดินเรียงลงมาจากบันได สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น จากวัดทางด้านบนเขา เพื่อมารับบิณฑบาตที่ลานด้านล่าง จากวัดสังกัดรัตนคีรีสายบุญอย่างเราไม่จบแค่นี้แน่นอน หนึ่งในจุดเช็คอินที่ห้ามพลาด นั่นก็คือวัดท่าซุง เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อเลยจ้า
ทุกคนแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่ามาถึงที่จังหวัดอุทัยธานีแล้ว สถานที่ที่ห้ามพลาดเลย นั่นก็คือในส่วนของวัดท่าซุง หรือว่าวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เราจะเข้ามากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อแล้วก็ขอพรกัน ซึ่งที่นี่ก็จะมีการประดับประดาด้วยโมเสกระยิบระยับคล้ายกับคริสตัลตลอดทั้งวิหารเลย เดี๋ยวเราไปสักการะหลวงพ่อกันก่อน แล้วก็จะไปชมความงามของวิหารแก้วแห่งนี้กันค่ะ
หลายคนคงคุ้นหูกับวัดท่าซุงวัดดังของอุทัยธานี ด้วยความสวยงามและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระเถระที่มีชื่อเสียง จุดพิเศษที่นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมไม่ขาดสายค่ะ นั่นก็คือวิหารแก้ว ที่ประดับประดาไปด้วยโมเสกสีขาวและกระจก สะท้อนกันไปมาดูวิบวับวิบวับไปทั่ววิหาร ภายในประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง และสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่ยังไม่เน่าไม่เปื่อย อยู่ภายในโลงแก้วบนบุษบกทองคำ ถึงแม้ว่าท่านนั้นจะมรณภาพไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ตาม อ้อ อีกนิดนึง สำหรับใครที่จะมาวิหารแก้ว อย่าลืมเลือกเวลาดีๆนะ เขาเปิดให้ชม สอง รอบต่อวันด้วยกัน นั่นก็คือช่วงเช้า เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที แล้วก็ช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกาไปจนถึง สิบหกนาฬิกาจ้า
ทุกคนที่วัดท่าซุงแห่งนี้นอกเหนือจากวิหารแก้วที่มีความสวยสดงดงามแล้ว ที่นี่ยังมีปราสาททองคำหรือว่าปราสาทกาญจนาภิเษกที่สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วย สวยสดงดงามไม่แพ้กัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมความงามด้านในกันค่ะ
ที่ชั้นสองและชั้นสามจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางต่างๆมากมาย ด้านในจะมีการประดับตกแต่งด้วยกระจก เดินเพลินๆคล้ายอยู่กับในเขาวงกตเหมือนกัน สวยดีนะ ถ้ามาวัดท่าซุงแล้วก็อย่าพลาดการมาชมปราสาททองคำกันนะทุกคน
เอาละจ้ะหลังจากไหว้พระทำบุญกันอิ่มบุญอิ่มกุศลไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้เวลาท้องร้องท้องหิว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินอะไรอร่อยอร่อยกันที่ตรอกโรงยา เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะไป เอาละจ้าทุกคนหลังจากที่เรามูเตลูกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง พาทุกคนมาอยู่กันที่ตรอกโรงยานะจ๊ะ จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่รสแซ่บที่เขาการันตีว่าอร่อยมาก รสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะต้องไปชิมกันกับก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊โหนกจ้า ลุย
มาอุทัยต้องกินก๋วยเตี๋ยวไก่โบราณร้านเจ๊โหนกตรอกโรงยา ร้านนี้เป็นห้องแถวตกแต่งด้วยไม้ ทั้งเนื้อไก่เครื่องในตีนไก่ที่เขาตุ๋นจนนุ่มละลายในปาก น้ำซุปต้มยำรสชาติเข้มข้น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อร่อยแบบไม่ต้องปรุง มาอุทัยทั้งทีขอลองหน่อยเถอะ
เอาละทุกคนได้มาแล้ว เส้นเล็กรวมไก่ สะใจที่สุด แล้วดูจากน้ำซุปนะจ๊ะ ดูพวกเธอดู แทบไม่ต้องปรุง เดี๋ยวจะมาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ ช้อนฉัน Thank you. แนะนำสำหรับทุกคนที่อยากมากินนะ เขาเปิดทุกวันประมาณ แปดเก้าโมงเช้าเนี่ยก็เปิดละ แล้วก็ของดีของเด็ดแบบนี้บ่ายสองก็เก็บเรียบร้อย ถ้าหากว่าใครอยากจะมากินแนะนำสักช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมง คนจะได้ไม่ต้องเยอะมาก เด็ด
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปล่องเรือชมวิถีชุมชนของคนชาวแพริมแม่น้ำสแกกรังกัน และแน่นอน safety ต้องมาก่อนนะจ๊ะ มีเสื้อชูชีพให้ใส่ แล้ววันนี้เรามีพี่ไกด์น่ารักน่ารัก พี่สมชายเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังตลอดทั้งเส้นทางสายน้ำแห่งนี้ที่สำคัญค่าตัวถูกมากเลย เราเสียค่าใช้จ่ายเพียงแค่คนละ แปดสิบบาทเท่านั้นจ้า ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ไป
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ค่ะ นั่นก็คือวิถีชีวิตริมน้ำสแกกรัง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการท่องเที่ยวเมืองอุทัย ว่ากันว่าแม่น้ำสแกกรังนั้นดั่งชีวิตที่หล่อเลี้ยงผู้คนริมสายน้ำมาอย่างยาวนาน การได้นั่งเรือแบบนี้ทำให้เรานั้นได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนแพที่สุดแสนจะเรียบง่าย ไม่วุ่นวาย ถึงแม้ว่าการเวลานั้นจะเปลี่ยนแปลง แต่สายน้ำแห่งนี้ค่ะก็ไม่ได้เปลี่ยนไปความสวยงามตามธรรมชาติยังคงอยู่ ตราบใดที่เรายังคงดูแลแหล่งน้ำ แม่น้ำสแกกรังก็จะคงอยู่กับเราตลอดไป
คนก่อนที่จริงแล้วมีรีสอร์ทมีโฮส แต่บางส่วนก็ต่อน้ำประปามาใช้
สำหรับใครที่อยากจะมาต้องมนต์เสน่ห์ของสายน้ำแม่น้ำสแกกรังแห่งนี้ แนะนำเลยว่าจะต้องมาลงเรือชมบรรยากาศของแม่น้ำสแกกรังเนี่ยลมพัดเย็นสบายและที่สำคัญเราได้เห็นวิถีชีวิตของคนเรือนแพ เนาะแล้วเรียกว่าเป็นเรือนแพที่มีชีวิตจะได้เห็นว่าเขากินยังไงอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตเป็นวิถีชุมชนที่น่าสนใจเลยทีเดียวอยากให้ลองมาเที่ยวกัน ดี ชอบ หนึ่งในที่เที่ยวสำคัญและทรงคุณค่ามากๆ นั่นก็คือวัดอุโปสถาราม หรือว่าวัดโบสถ์ เราสามารถที่จะเดินข้ามสะพานไปที่วัด หรือว่าขับรถไปที่วัดเลยก็ได้
และเมื่อเรามาถึงที่วัดอุโปสถาราม หรือว่าวัดโบสถ์แห่งนี้นะคะ เราก็จะเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อเงิน รวมทั้งชมกับภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งสวยมากภายในอุโบสถนะคะ รวมทั้งทางด้านนอก เดี๋ยวเราจะไปดูมณฑปแปดเหลี่ยมกัน ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก รวมทั้งก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังแบบไทยๆด้วย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมกันต่อค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ถนนคนเดินตรอกโรงยาค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ที่สะท้อนให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่วิถีชุมชนของคนอุทัยธานีได้เป็นอย่างดี จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราจะได้ของกินของชอบอะไรจากที่นี่กันบ้าง เดี๋ยวไปลุยกันเลย ตามมาเลยจ้า
สำหรับตอกโรงยาแห่งนี้นะคะ เรียกกันว่าเป็นถนนสายสั้น แต่ตำนานนั้นยาวยาว ในอดีตค่ะที่นี่จะเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยของชาวจีน และเป็นแหล่งสูบฝิ่นที่เปิดอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จะมีผู้คนมาซื้อขายแล้วก็สูบฝิ่นกันอย่างเสรี ทำให้เรียกตรอกนี้จนติดปากว่าตรอกโรงยา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูพิพิธภัณฑ์โรงยาฝิ่นกันค่ะ
แล้วนี่ก็จะเป็นการจำลองการสูบฝิ่นของคนสมัยโบราณนะคะ เขาบอกว่าที่จะเป็นลักษณะของการนอนแบบนี้ก็เพราะว่าหลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยกลับเข้าบ้านมาแล้ว ก็จะใช้ฝิ่นเนี่ยในการบรรเทาความเครียดเหมือนกับว่าฉันนอนละสบาย รีแลกซ์ชิลๆ ก็เลยจะเห็นภาพบรรยากาศการสาธิตการสูบฝิ่นในลักษณะของการนอนแบบนี้ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยวที่ถนนคนเดินตรอกโรงยาแห่งนี้ แนะนำให้มาวันเสาร์จ้ะเขาจะมีเฉพาะวันเสาร์เท่านั้นนะ ก็มาได้ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นไปจนถึงสองทุ่มค่ะ ของกินเยอะมาก มากจริงๆ ชอบ ดี ดีก็คือดี แนะนำเดี๋ยววันนี้เราจะพักแต่เพียงเท่านี้ก่อน พรุ่งนี้เช้าจะจะพาทุกคนนั้นไปทำบุญตักบาตร แต่เป็นการตักบาตรทางน้ำที่เรียกว่าเหลือที่เดียวในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานี พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าไปตักบาตรกันนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้านะ เรามาอยู่กันที่บริเวณตลาดลานสแกกรัง เดี๋ยวจะไปหาซื้อข้าวซื้อของกันเพื่อที่จะได้นำมาใส่บาตรในช่วงเช้าวันนี้ เดี๋ยวไปหาซื้อกับข้าวกันก่อนเนาะ อันนี้จัดเป็นเซตแล้วเหรอคะ อ๋อ แล้วในตอนนี้เราก็ได้ของที่จะเตรียมใส่บาตรเช้ากันแล้ว เดี๋ยวจะลงไปรอพระท่าน ซึ่งเขาจะมีโป๊ะหรือว่าเป็นเหมือนแพที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยได้ลงไปเตรียมความพร้อม แล้วก็รอใส่บาตร จะเห็นว่าวันนี้คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวใส่บาตรกัน ทำบุญกันแต่เช้าจ้า
เสน่ห์ยามเช้าท่ามกลางสายหมอกจางๆ อากาศเย็นๆ ริมแม่น้ำสแกกรัง เราจะเห็นชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ต่างมารอใส่บาตรพระทางเรือในทุกวัน ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เรียกกันว่าเป็นวิถีริมน้ำที่คุ้นตา และเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของชุมชนจังหวัดอุทัยธานี
สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิสำหรับผู้ที่ใส่บาตรแล้วขออนุญาตถ่ายรูปหมู่ลงเฟซบุ๊กอุทัยธานีที่รักนะคะ
หลังจากที่ใส่บาตรอิ่มบุญกันแล้ว ก็ต้องไปหาของอร่อยๆใส่ท้อง และแวะหาของฝากกัน กับขนมปังไส้สังขยา ของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดอุทัยธานีแห่งนี้ค่ะ
และนี่คือมนต์เสน่ห์ของเมืองอุทัยธานีค่ะ ที่เขาว่ากันว่าส้มก็ซ่าปลาก็แรด อยากให้ทุกคนนั้นมาเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าถ้ามาที่นี่แล้วกินเที่ยวครบจบที่อุทัยธานี แล้วคุณจะหลงรักมนต์เสน่ห์เมืองแห่งสายน้ำสแกกรังค่ะ อี พี หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรอย่าลืมติดตามรับชม วันนี้ท่องเที่ยววิถีไทยลาไปก่อน บ๊ายบาย